อ่าครับกล่าวสวัสดีนะครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับแอดมินบิวนะครับที่นี่ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับ จำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับอยู่บนถนนเอกชัยติดกับห้างแมคโครจังหวัด สมุทรสาครนั่นเองนะครับวันนี้ก็พามาดูรถนะหนึ่งคันนะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับ Isuzu D-Max นะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับคันนี้นะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สภาพสวยๆกันเลยนะ นะครับ คันนี้เป็นรุ่นท็อปนะสี่ประตูตัวสูงนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะสีออกเทาเข้มๆแบบนี้นะครับสภาพสวยๆกันเลยนะใส่ แม็กยางให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะใช้กันได้ยาวๆเลยนะครับ ใครที่เข้ามาก็ฝากกันนิดนึงนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันหน่อย นะให้กับเจ้ารถคันนี้นะครับ เผื่อใครมองหาอยู่นะเผื่อใครมองหาอยู่นะครับ เรามาดูดีไซน์กันนะครับสำหรับเจ้า ดีแม็ก รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ สำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับพาดยาวไปยันคิ้วด้านหน้านะครับบนโคมไฟหน้านะครับมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ไฟ daylight นะสวยๆแสงสีขาวนะครับในโคมก็มีโครเมียมเพิ่มเติมเช่นกันนะครับ ในส่วนด้านล่างไฟตัดหมอกนะครับมีกรอบโครเมียมให้แบบนี้นะครับในส่วนของด้านข้างนะสำหรับตัวสูงก็มีการขยายโป่งล้อออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะสวยๆนะครับใส่แม็กแต่ง เรียบร้อยนะพร้อมยางใหม่ๆแบบนี้นะครับ ด้านข้างนะกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับไฟเลี้ยวอยู่ข้างแก้มนั่นเองนะครับ รุ่น Highlander นะตัวสูงนะครับ นี่ชัดเจนแบบนี้เลย มีการสาดน้ำฝนให้เรียบร้อยนะครับมือจับเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีแผ่นกันรอยมาด้วยนะจากเจ้าของเก่านะครับ นะสวยๆกันเลยนะครับบันไดข้าง มีให้เรียบร้อยนะครับพร้อมสครับเพจกันรอยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็สวยๆเช่นกันนะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยมืดนิดนึงนะครับ นะตัว Z นะ หนึ่งจุดเก้า Z นี่นะครับ พร้อมกับกันชนท้ายสวยๆแบบนี้นะครับ นะมีติดกล้องมองหลังเสริมมานะครับเป็นกล้องเสริมหน้านี้นะฮะ อ่านะครับสวยๆนะครับมือจับโครเมียมนะครับ โลโก้เงาๆแบบนี้นะครับสวยๆนะ นะครับนะไฟเบรกดวงที่สามบนหัวเก๋งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้า ดีแม็ก คันนี้นะฮะเราไปดูด้านในกันนะครับสำหรับด้านในนะห้องโดยสารนะครับจะคุมโทนด้วยสีดำนะครับคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้นะหลังคาสี เทาอ่อนๆนะครับนี่นะสวยๆนะครับ ชุดควบคุมประตูนะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับอันนี้เป็น สีดำ piano black นะครับเงาๆแบบนี้มือจับ โครเมียมนะครับนะแล้วก็มีตัดสีบรอนซ์ตรงนี้นะครับที่พักแขนตรงประตู เป็นหนังนะครับเป็นหนังนะสภาพแบบนี้นะฮะ นี่เห็นไหมมี scuff plate ตรงนี้นะครับกันรอยนะเวลาขึ้นลงนะครับ อ่ะเดี๋ยวชัก กุญแจออกก่อนนะครับ อันนี้ปรับกระจกข้างด้วยไฟฟ้านะครับแล้วก็ ไฟหน้านะครับสามารถปรับระดับได้นะ นี่นะฮะ อ่ะพวงมาลัยนะครับเป็นลักษณะยางนะครับอ๋อขออภัยเป็นหนังนะครับ พักหลังทำไมชอบพูดผิดนะ <laughs> นะครับเป็นหนังนะครับเย็บด้วยด้ายนะครับเย็บด้วยด้ายสี เทาๆแบบนี้นะครับ นะมีปุ่ม ฟังก์ชันการทำงานให้ทางด้านซ้ายมือนะครับ ในส่วนของเบาะนะก็เป็นลักษณะเบาะผ้านะครับ สวยๆสภาพดีแบบนี้นะครับนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ นะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่านะครับ เรามาลองสตาร์ทรถดูกันนะครับ อ่านี่นะฮะ นะครับเจ้าคันนี้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะ ไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ไมล์ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดรถปีสองพันสิบแปดนะครับถือว่าวิ่งไม่เยอะนะวิ่งไม่เยอะนะครับคันนี้นะครับ นะสวยๆเลยนะฮะ เฮียเราคัดแต่รถไมล์น้อยๆมาขายนะครับ นะอันนี้ก็เป็นในส่วนของคอนโซลนะสวยๆนะครับมีบุหนังตรงนี้นะครับสวยงาม นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดเครื่องเล่นนะครับหน้าจอนะ สำหรับตัว Z ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับชุดเครื่องปรับอากาศนะครับสวยๆนะครับพอเสียบต่อด้านล่างนะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์หก speed นะเกียร์หก speed นะครับ นะ ชุดเอกสารคันนี้ครบนะนี่นะฮะครบถ้วนนะครับ ขอไม่เปิดละกันเนาะแต่บอกเลยว่าครบทุกอย่างนะครับจากป้ายแดงนะให้อะไรมามีหมดนะครับ นี่นะไฟเพดานตรงกลางนะครับไฟเพดานด้านหน้านะครับแบ่งซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บแว่นนะแล้วก็ ที่บังแดดสองข้างแบบนี้นะครับ ด้านผู้นั่งด้านหน้านะครับมีกระจกให้นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว กระจก มองหลังนะครับซึ่งใส่เป็น ของแต่งเสริมมานะครับกล้องใหญ่ พื้นที่ใหญ่นะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะแล้วก็ กล้องเล็กๆตรงนี้นะครับเป็นด้านหลังนะฮะเดี๋ยวลองใส่เกียร์ถอยหลังดูนะครับ อ่ะพอเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับก็จะเป็น จอด้านหลังเป็นขนาดใหญ่นะครับพร้อมกับเส้นกะระยะให้นะก็สะดวกดีนะครับสำหรับการใช้งานนะครับสำหรับอุปกรณ์เสริมตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันสักหน่อยนะครับเป็นยังไงนะก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องฝากระโปรงกันนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับสวัสดีนะครับ อ่ะเราไปดูกันนะฮะในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับนี่ นะ เป็นไงครับสภาพสวยๆเช่นกันนะ นะครับนี่นะใหญ่นะฮะ นั่งสบายนะครับนี่นะดูพื้นที่ใช้สอยนะครับค่อนข้างกว้างนะมีที่พักแขนให้นะครับตรงนี้ นะครับ กินน้ำแก้วน้ำวางที่ไหนนี่ตรงนี้นะฮะพับ เปิดออกมาได้นะครับวางแก้วน้ำ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี นะให้คนชาร์จ แบต ข้างหลังนะครับอุปกรณ์เสริมได้หนึ่งช่องนะครับตรงนี้ นะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะสำหรับด้านหลังนะ ก็เดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องฝากระโปรงกันบ้างนะครับตอนนี้สตาร์ทรถอยู่ยังไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ เงียบมากเลยนะสำหรับเครื่อง อ่ะสักครู่เดียวนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องเจ้าคันนี้นะครับกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับ สี่สูบดีเซลนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะนี่นะฮะห้องเครื่องก็ สวยๆนะครับสวยๆนะ นะครับน็อตเดิมคานเดิมนะครับจุด mark เม็ดอาร์คนะครับเรียบร้อยเดิมโรงงานหมดนะครับแผ่นเพจอยู่สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ นะฝากระโปรงหน้าไม่เคยมีการแกะขยับนะครับแผ่นกันความร้อนสวยสมบูรณ์นะครับสติกเกอร์อยู่ครบเรียบร้อยนะครับ มีแค่ฝาครอบเครื่องที่หายไปนะฮะนี่เจ้าของเก่าเขาไม่ได้ ให้มานะฮะ นะก็ไม่ได้ให้สิ่งซีเรียสอะไรแต่อย่างใดนะครับหากอยากได้เดี๋ยว เฮียเบิกศูนย์มาให้นะครับถ้าเกิดอยากได้นะอันนี้นะฮะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวรอบคันนะ ทีนี้มาดูราคากันบ้างดีกว่านะครับเจ้าคันนี้นะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับสี่ประตูตัวสูง เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคานะ ตามป้ายนะฮะ ห้าแส น เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะ สั่งซื้อในไลฟ์นะครับสั่งซื้อในไลฟ์นะครับบอกว่าดูมาจากไลฟ์สดนี้นะครับมีส่วนลดให้นะมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ เอาไปเลยนะครับราคาพิเศษนะเหลือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะ สนใจก็ลองมาดูประชมกันก่อนได้นะครับคันจริงนะครับเปิดทุกวันนะเก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ นะเปิดทุกวันนะครับ นะใครสนใจก็ลองมาดูกันนะฮะออกไม่ยากนะครับสำหรับที่นี่นะเรามีหลายไฟแนนซ์นะครับนะรองรับทุกอาชีพนะครับที่ ตรวจสอบได้นะครับ นะใครที่สนใจก็สามารถโทรนะครับเบอร์นะศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สอง สอง สี่ สาม ห้านะครับย้ำอีกครั้งนะครับศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สอง สอง สี่ สาม ห้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าจะมาไลฟ์สดเป็นรถอะไรก็คอยดูติดตามรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ